มันมีแผลแล้วแผลเนื้อมันเน่าอ่ะเขาจะต้องคว้านอ่ะคว้านเนี่ยเขากลัวจะทองจะทนไม่ไหวเขาก็เลยต้องวางยาสลบแล้วคว้านเนื้อตรงบางจุดที่เน่าอ่ะ
เนื้อที่ไฟไหม้เนื้อสุก
เนื้อที่ไฟไหม้บางจุดอ่ะเออเขาพูดแบบนั้นนะเออ
เนื้อมันสุก
นั่นอ่ะเออ เนี่ยเดี๋ยววันเนี้ย
คิดดูว่าเด็กตัวเล็กๆมีคนมาร่วมงานเผาต้องเป็นร้อย
ทรมานทรมานมากเลยแหละ เออ เนอะเออ
ดังทั่วประเทศอ่ะคุณอาสรยุทธยังลงเลย
อืม
ใช่ เออ
คิดอะไร
เอาไหมล่ะ
พี่ยังไปยังคุณลุงยังไปรามาครับได้ไปไหม
โล
ตาปาไม่ได้ไปเลยนี่บอกตรงนะ
เออ
ติดต่อใครอ่ะ
ตั้งแต่น้องเสียนี่ไม่ขอร่วมเหตุการณ์เพราะ
นี่มันก็ไปหามูลนิธิอ่ะ คนที่ให้โลงมันอ่ะที่เอาไปรับมันจาก
เราทำใจไม่ได้
มันเกินไปมันเกิน
ธรรมศาสตร์อ่ะ เขาไปเข้าฝันยังไงรู้เขาบอกว่า
โตเด็ก เด็กมัน
มันอยากกินน้ำดำเขาก็เลยเอาเป๊ปซี่เช้าเขาซื้อเป๊ปซี่มาช่วยทำบุญด้วย
เมื่อวานผมไปรามาเหมือนกันแต่เขาไม่ให้เข้า มันรักษาโควิด
เขา เนี่ย
เออเขารู้ได้ไงเราอยากกินเป๊ปซี่
เขาบอกว่า มันนั่งรถคันนี้ ไปไหนเราไปไหน
เออใช่
โอ้โหช็อกนั้นคุณลุงสนิทกับเขาเนี่ยเด็กอ่ะ
ใช่ใช่มันพูดอยากกินน้ำดำ
ใช่ ก็ได้เนี่ย
เหมือน
เออเออ
หลานเลย
นั่นแหละมันไปหาเขานี่มาหาเหมียวด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ก็ แม่เขาก่อนไปก็บอกว่า เขาเรียกปู่
เออ
ปู่ฝากเลี้ยงให้พ่อหน่อยนะเลี้ยงเหมือนลูกบอกว่ารู้
อู้ตัดใช่
แล้วก็บอกเมียว่าอย่าไปเลยนะกลับมา
เขาไปทำกลับไปทำอะไรมีกิจกรรม
เหรอ เออใช่ตัวมันดำวันนั้นอ่ะ
ไม่มีเขาเป็น
มีปัญหากัน
ข้ามเขตเลย
ชาวนาชาวสวนนี่แหละ
เออ
อ๋อเขามีปัญหากันก็เลยกลับ
เขาจะดูลูกเขารู้ด้วยไง
เออ เหรอ
ลูกด้วยว่าเป็น
ไปนานยังอ่ะ
เพิ่งไปได้เดือนเดียว
เออ เหรอ เหรอ ในฝันมันทำอะไรบ้างอ่ะ
มันก็โทรมาหาลูกทุกวันเลย
ส่วนใหญ่วิดีโอคอลกัน
ใช่
โอ้โถ อืม
นี่คงช็อกน่าดูอ่ะ
ไอ้โพสไปหาเหมียว เออ เออ ใช่ ใช่ใช่ โอ้ตายตายฝัน อืมอืม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเออจะเล็กโอเคอืม
เดี๋ยวหนุ่มเดี๋ยวต้องขอตัวนะไปทำงาน
เอาเลยครับเอาไว้ทำ